สวัสดีครับ พบกับพี่ฟิล์มอีกแล้วนะครับใน Brookhaven วันนี้นะครับเราอยู่กับน้องๆ FC ของเราเช่นเคยเลย วันนี้ก็คือเปิดคลิปเปลี่ยนที่อีกแล้วนะครับเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะแบบเราทำที่ไหนเราก็จะเปลี่ยนไปเป็นที่นั่นอย่างนี้ วันนี้นะครับเราจะพาน้องๆนะครับมาใช้ของอัปเดตใหม่นะครับของ 2 สัปดาห์ของ Brookhaven นั่นเองนะครับที่เกี่ยวกับ Wicked นั่นเองนะครับมาทำการตกแต่งบ้านในรอบนี้นั่นเอง ก็คือรอบนี้มีของอัปเดตเข้ามาหลายอย่างมากเลยนะครับในสัปดาห์ที่ 2 วันนี้เนาะก็มีบ้านนะครับเข้ามาใหม่ถึง 2 หลังกันเลยทีเดียวนะครับก็จะเป็นบ้านนะครับของอัลฟาบ้านะครับกับกินด้านั่นเองนะครับก็จะเป็น 2 หลังนี้นั่นเองอยู่ตรงนี้นะครับที่อัปเดตเข้ามาในวันนี้นะครับน้องก็จะมี choice ในการเลือกเอาไปทำบ้านนะครับที่3 choice นั่นเองนะครับก็คือจะเป็นบ้านหลังที่อยู่ด้านหลังเรานะครับเป็นหลังนี้ก็ได้นี่อันนี้ก็จะเป็นรวมทั้ง2สีนะครับสีชมพูและสีเขียวนั่นเองเนาะอัลฟาบ้าและกินด้านั่นเองเป็นบ้านรวมนี้อันนี้เป็นบ้านของอัปเดตสัปดาห์ที่1เนาะส่วนนะครับที่น้องจะมีโอกาสเลือกอีกก็คือจะเป็นบ้านนะครับอีก2หลังก็คือจะเป็นบ้านนะครับกินด้านะครับสีชมพูอันใหม่ที่อัปเดตมาในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็เอฟบ้านะครับสีเขียวที่อัปเดตมาในสัปดาห์นี้เช่นกันครับผมแล้วแต่น้องๆจะเอาไปตกไปแต่งเลยเพราะว่ารอบนี้นะครับมีอัปเดตมาพ็อปใหม่นะครับทั้งหมด5ชิ้นนั่นเองเนาะรวมจากพ็อปรอบที่แล้วนี้ก็จะประมาณ 10-16 ชิ้นเลยนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะน่าจะเอาไปแต่งบ้านได้แบบเลิศๆเลยนั่นเอง โอเคครับผมถ้าพร้อมกันแล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบนี้ด้วยกันอย่าลืมเลยที่จะกดติดตามกดไลค์คลิปนี้และกดเข้า Discord ให้กันด้วยนะครับอันนี้สำคัญนะเพราะว่า Discord เนี่ยจะเอาไว้สำหรับแบบแจ้งเตือนการทำคลิปเด้อเอามาเด้อจ้ะโอเคครับผมถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะมาดูกันเลยว่าวันนี้มีน้องๆคนไหนที่เข้ามาทำคลิปกับเราในวันนี้บ้างนั่นเอง เรามาเริ่มกับฝั่งนี้เลยนะครับนี่นี่แหละบ้านนามีแต่ป่าแต่เขาอะไรวะเนี่ยเกี่ยววะเนี่ยหนูสวยไหมสวยก็ได้ครับคนต่อมานี่ครับโอ้โหอันนี้มาแบบตายาโมใช่ไหม เก๋สวยงามครับคนต่อมาเนี่ยครับก็เป็นน้องภูผานี่น้องออมมี่นะครับน้องสตาร์บัคน้องนิชคุณน้องแฟงนี่ครับน้องคริสน้องปานี่ครับน้องไมกี้น้องมาส น้องยังนะแล้วก็น้องการ์ตูนนั่นเองทำไมมีแต่ชุดไทยล่ะแม่อยู่วิกเก็ตนะเนี่ยวิกเก็ตแหมฝรั่งด้วยแหม คือสิทงคือสิไทยอะไรกันอยู่นี่แหมหรือว่าจะไทยก็ได้แล้วแต่สะดวกแล้วกันแต่มันจะไม่แปลกใช่ไหมแต่ก็ดีครับมันก็เป็นสีชมพูเนาะมันก็ถูกต้องโอเคถ้าพร้อมแล้วแยกย้ายกันไปเสกบ้านเป็นของตัวเองได้เลยนะครับจะเสกโซนนี้ก็ได้นะให้เต็มก่อนหรือว่าจะไปเสกโซน17ต่อก็ได้นะครับเลือกเลยเลือกเลยก่อนที่เราจะไปดูน้องๆแต่งกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนเนาะว่าในสัปดาห์ที่2นะครับมีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนั่นเองเนาะอย่างที่พูดไปนะครับก็จะมีบ้านนะครับอัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับก็จะเป็นบ้านหลังนี้นั่นเองอุ้ยสีสันสวยงามมากเลยนะครับเป็นบ้านของกินด้านั่นเองนี่ครับโอ้โหเป็นบ้านสีชมพูสวยงามเลยสำหรับหลังนี้ เลิศมากอะแกเหมือนแบบปราสาทเจ้ายงเจ้าหญิง สวยงามแบบสุดๆนี่ครับสำหรับบ้านหลังนี้เดี๋ยวมาดูก่อนว่าเราเปลี่ยนสีบ้านได้แบบไหนบ้างนะครับอุ๊ยนี่ไงเราเปลี่ยนได้แค่สีชมพูนะนี่ก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูได้นะครับเป็นโทนสีชมพูอุ๊ยอันนี้แอบแบบเนาะเขาคุมตรีมาแหละเนาะจริงๆอยากให้เปลี่ยนได้หลายสีเนาะคุณมันเปลี่ยนทั้งตัวบ้านเลยเนาะเปลี่ยนทั้งหลังเลยอะอยากให้มันเปลี่ยนได้มากกว่านี้นั่นเองแต่ก็สวยแล้วแหละเราเข้าไปดูด้านในกันหน่อยนะครับบริเวณด้านในนี้ก็โอ้โหอลังการมากสวยอะชอบอะแล้วเป็นบ้านสีชมพูแบบ เลิศอะไรอยากรู้ว่ามันเปลี่ยนผ้าม่านจะเปลี่ยนไปด้วยไหมอะถ้าเป็นสีอะอ๋อเปลี่ยนแค่ภายนอกบ้านเนี่ยครับในบ้านจะไม่ได้เปลี่ยนสีด้วยนั่นเองเนาะโอ้สวยงามครับก็จะมีโซนห้องแต่งตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องแต่งตัวนะครับ walk in closet เนาะก็จะมีนะครับเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับอุ๊ยอันนี้มีมงกุฎด้วยนะจ๊ะมีมงกุฎแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชุดนะครับของกินด้าเนาะเป็นชุดเจ้าหญิงของกินด้านั่นเองเลิศนะสวยงามมากส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำเนาะอาบน้ำเสร็จก็ต้องมาแต่งตัวที่ด้านนี้ใช่ไหมล่ะ ออกแบบมาดีนะเนี่ยมาดูด้านนี้หน่อยครับด้านนี้ก็จะเป็นห้องครัวห้องครัวกว้างมากอุ้ยตู้แบบนี้ไม่เคยเห็นใน Brookhaven เลยอุ้ยเขามีพอตู้อันนี้เข้ามาหรือเปล่าถ้ามีน่าจะเก๋เนาะห้องมันเป็นห้องเชื่อมกันนะครับด้านนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนั่นเองนะครับห้องรับแขกกูแบบมี chandelier นะครับสีชมพูด้วยสวยอ่ะเลิศเลยนะครับสำหรับบ้านของกินด้านั่นเองไปเราไปดูด้านบนกันหน่อยบันไดวนเล็กๆเนี่ยนะ ด้านบนนี่ครับมีโซฟาให้เราได้นั่งด้วยนะครับโซฟาสีชมพูสวยน่ารักเลยส่วนด้านนี้นี่ครับก็จะเป็นประตูสู่ห้องนอนแล้วก็จะเจอกับห้องแต่งตัวด้านบนเราอีกครั้งหนึ่งด้วยเนาะสวยงามมากเลยเกเลิศอะสำหรับหลังนี้ดีดีดีพี่ชอบนะครับสวยอะเลิศอะสำหรับบ้านกินด้าของเราในรอบนี้ มีหลายห้องนอนด้วยนะเก๋อะอันนี้อุ้ยมีห้องหนังสืออันนี้เป็นห้องทำงานนี่ครับเป็นห้องหนังสือของกินด้า สวยงามหมดเท่านี้หรือเปล่าตู้เซฟอยู่ตรงไหนวะอยากหาตู้เซฟอ่ะเอ้ยเหมือนมีชั้นบนอีกนะครับเป็นห้องใต้หลังคาหรือเปล่านี่เหมือนเป็นห้องรับแขกนะครับใต้หลังคาบริเวณด้านบนด้วยก็มีที่นั่งเนาะให้เราได้นั่งอย่างสวยงามเลยมีตู้นี่ครับเป็น princess เนาะตู้ princess เก๋มาก ทำดีนะครับสำหรับบ้านกินด้านั่นเองในรอบนี้อ่ะเราไปดูบ้านของอัลฟาบ้ากันบ้างนะครับ ปื้มนี่โอ้โห ชีลงรายละเอียดนะแก ก็คือบ้านเหมือนกันเมื่อกี้นะครับแต่รอบนี้จะสลับฝั่งนั่นเองนะครับเป็นการสลับเนาะเมื่อกี้จะแบบหันไปอีกแบบอันนี้ก็จะหันมาอีกแบบนั่นเองนะครับก็จะมีการหันไม่เหมือนกันนะแต่รูปทรงบ้านเนี่ยครับก็จะมีความคล้ายคลึงกันอยู่นะ มีแต่การหันก็จะไม่เหมือนกันเนาะแต่ลองเข้าไปดูด้านในหน่อยว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้างนะครับด้านในจะเหมือนบ้านหลังนู้นหรือเปล่าโอ้ ไม่เหมือนนะการตกแต่งนี่ครับตอนนี้ก็จะมีความเป็น feel เนาะเป็นเหมือนเป็นบ้านแม่มดนี่เป็นบ้านแม่มดนะครับสีแบบมีหญ้าตะคึกตะคากขึ้นนะครับขี้ตะไคร่น้ำขึ้นเหรอเนี่ยอ๋อมันเป็นการตกแต่งหรือเปล่าวอลเปเปอร์นี่ครับเข้ามาโอ้ชีมีไม้นะอุ้ยห้องตกแต่งตอนนี้สวยกว่าเนาะแบบเพราะว่าไม่ชอบแล้วมันแบบ feel ดีอะดูธรรมชาติอะก็จะมีหมวกแม่มดให้เราได้ใส่เนาะเก๋ก็ถือว่าสุดยอดตรงนี้ก็จะเป็นดีไซน์ห้องน้ำนะครับเหมือนกันเลยเนาะดีไซน์ห้องส่วนใหญ่จะคล้ายๆกันนะแต่มีการตกแต่งเรื่องการเปลี่ยนสีนะครับนั่นเองเนาะ อุ้ยห้องครัวเหมือนจะไม่ค่อยเหมือนเดิมหรือเปล่าอ๋อเราปกติเราเดินมาจากห้องนี้ใช่ไหมห้องครัวเหมือนเดิมนะครับผมใช้ได้เลยสวยงามเอาไปดูชั้นบนกันหน่อยสิชั้นบนเป็นยังไงบ้างไหนสิ ชั้นบนก็โอ้ไม่เหมือนนะตอนนี้มีโซฟาใช่อันเมื่อกี้เป็นโซฟาแบบไม่มีพนักพิงเนาะอันนี้มีพนักพิงอันนี้ก็จะมีส่วนของห้องนอนนะครับตรงนี้ก็หยิบได้นะครับโอ้ยหยิบได้อันนี้ของเล่นใหม่เหรอ เป็นของเล่นใหม่นะอัปเดตมาในรอบนี้นะครับมีของเล่นใหม่ตัวนี้ด้วยเนาะแต่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องทำงานนะครับเป็นห้องหนังสือเหมือนกันเนาะลักษณะการวางก็จะไม่เหมือนกันแล้วกันสวยงามเลยนะครับสำหรับด้านนี้ตรงด้านนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับของกินดาไม่ใช่ของแอฟฟาบ้า น้องๆเมนมาหน่อยน้องๆชอบบ้านหลังไหนกันระหว่างของอัลฟาบ้ากับกินด้านะครับระหว่างสีเขียวเนาะกับสีชมพูนะครับชอบหลังไหนกันเอ่ยเมนมาได้เลยนะจ๊ะ เมนมาเลยก็คือตามจริงก็สวยทั้งสองหลังนั่นแหละแกไม่มีหลังไหนไม่สวยหรอกสวยทั้งสองหลังเลยแต่แค่ว่าใครชอบสีไหนนั่นแหละเมนไว้ใต้คลิปให้กันด้วยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นนะครับพ็อปที่เข้ามาใหม่ด้วยเนาะก็จะมีนะครับเป็นพ็อปอะไรเอ่ยนะเดี๋ยวขอเช็คสักครู่หนึ่งนะจ๊ะอ๋อนี่ไงเป็นกระจกนั่นเองนี่ครับนี่เป็นกระจกของอัลฟาบ้า อันนี้ของกินด้านะอันนี้ของอัลฟาบ้านะครับเป็นกระจกที่เข้ามาใหม่ใช่ไหม อุ้ยสามารถแต่งตัวได้ด้วยเหรออ๋อกดก็คือมันจะกลายเป็นงานแบบพาเราไปที่หน้าแต่งตัวนะครับแบบนี้เลยโอเคการกดก็จะเป็นการพาเราไปสู่หน้าแต่งตัวนะครับแต่กระจกอันนี้อลังการมากเลยอลังการงานสร้างมากสวยงามมากนะครับอลัมชามมากเลยนะครับส่วนของที่อัปเดตมาอีกนะครับก็จะเป็นพวกโซฟาอย่างงี้ใช่ไหมนี่โซฟาใช่ไหมอู้เป็นโซฟานี่ครับให้เราได้นั่งได้ด้วยอุ้ยสวยงามเลยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ๋อเป็นที่แขวนไม้กวาดโอ้เป็นโอ้ มีเอฟเฟกต์ด้วยเอฟเฟกต์สวยด้วยนะครับอันนี้เป็นคล้ายๆแบบชิงช้าโอ้เอาไปห้อยไว้ตรงไหนได้บ้างถ้าเราจะเอาไปห้อยใช่ไหมเอาห้อยตรงนี้ได้ไหมปึ้งต้องถือก่อนเนาะวางตรงไหนเอาในบ้านแล้วกันนะตรงนี้แล้วกันปึ๊กอย่างงี้ สวยเลยดีแต่วางตรงนั้นอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่สวยสวยสวยก็มีอัปเดตมาหลายแบบนะครับมีหลายอย่างเลยเนาะรอบนี้นะครับก็จะมีอัปเดตมาทั้งหมด5ชิ้นเนาะก็จะมีนะครับในส่วนของตัวที่เป็นกระจกเนาะของอัลฟาบ้ากับกินด้านะครับอันนี้ก็จะเป็นอย่างละอันเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นกระจกเงานะครับด้วยแล้วก็โซฟาของอัลฟาบ้าแล้วก็กินด้านะครับเข้ามาแล้วก็ไม้กวาดนะครับซึ่งเป็นชิงช้าไม้กวาดเนาะ สวยงามแล้วทั้งหมด5ชิ้นในรอบนี้ตอนนี้น้องๆของเราก็คือแต่งออกมาได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือเปล่าเนี่ยสวยงามกันแล้วเนี่ยเหมือนยังไม่เสร็จสมบูรณ์แต่เริ่มทำกันออกมาได้สวยงามแล้วอุ้ยตรงนี้อลังการมาก อยากเห็นตอนเสร็จแล้วว่าจะออกเป็นประมาณไหนกันเพราะว่าตอนนี้น้องๆก็คือตั้งใจทำกันมากคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการรีมิกนะครับระหว่างรีวิวอัปเดตเนาะแล้วก็เป็นการพาน้องๆมาแต่งด้วยอุ้ยตรงนี้สวยมากเลยตรงนี้สวยอลังการอะสวยงามเลยแกเป็นบ้านอัลฟาบ้ากินรานะครับที่ต้อนรับสู่วิเคทนั่นเองโอ้สีงามสีงามคืออะไร <laughs> สวยงาม ดีมากน่ารักน่ารักอุ้ยตรงนี้อลังการเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห ชีทำเล่นใหญ่มากชีอลังการมากเลยอ่ะโอ้โหอลังการงานสร้างสวยสวยสวยเดี๋ยวรอดูตอนที่น้องๆก็ทำเสร็จเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้แบบน่าจะทำมาได้ประมาณ 80% กันแล้วรอดูตอนเสร็จแล้วเราจะไปเดินรีวิวแบบละเอียดยิบกันเลย
1 hour later.
มาได้เวลาตรวจกันแล้วจ้าพี่จ๋าโอ้โหอลังการงานสร้างมากสำหรับนะครับ Brookhaven ในรอบนี้ของเรา วิเกตเนาะวิกเกตนะแกชีมีความฮะทำไมมันหน้าตาเหมือนฉันจังเลยนี่ใครเนี่ยโอ้โหมันจะเหมือนแล้วถ้าปากอันนี้กว้างไปอันนี้แคบนะครับนี่ปากกว้างไปหน่อยโอเค เราก็คือหลังนี้นะครับเป็นของน้องการ์ตูนนะครับกลับมาแล้วงับ หวนคืนสู่วานอนอะไรใหม่เกิน การ์ตูนจะกลับมาทวงบัลลังก์ Cat of the Bed แล้วนะแกสุดยอดมาด้านนี้นะครับเขาก็จะตกแต่งนะครับแขวนของ แอฟบ้านั่นเองนะครับอยู่ตรงด้านนี้ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นการตกแต่งแบบกรินด้านั่นเองนะครับอยู่บริเวณฝั่งนี้เนาะเป็นสีชมพูกับสีเขียวเป็นการตกแต่งที่สวยเลยนะนี่มีที่นั่งด้วยนะนี่เขามีที่นั่งนะครับแล้วทำไมนั่งหันหลัง <laughs> ก็หันหน้าออกไม่ใช่เหรอฮะแปลกจังแต่ก็สวยครับผมสำหรับหลังนี้เนาะโอเคน่ารักดีส่วนตรงด้านนี้นะครับก็จะเป็นการนั่งนั่นเองเนาะมีเก้าอี้นั่งให้เราได้ดูด้วยอู้เข้ามาด้านในนะครับก็จะมีนะครับการตกแต่งเข้ามาด้านในด้วยนี่ตรงนี้นะครับมีการตกแต่งที่เรียกว่าสวยเลยนะครับห้องครัวนะชีก็มีความปึ้งนะ สวยงามสำหรับอันนี้นะครับผมเราได้เจอแฝดตัวเองด้วยเก๋มากเลยฝาแฝดมากแฝดคนละฝาฝาคนละแฝดเลย น้องตกแต่งออกมาได้ดีนะครับพี่ชอบสวยงามสวยงามสำหรับบ้านหลังนี้นั่นเองเอามาดูบ้านหลังต่อมากันบ้างเอามาเลือกฝั่งนี้กันก่อนแล้วกันนะครับฝั่งนี้ดูเรียบง่ายมากโอ้มีการแบ่งครึ่งนะครับอัลฟาบ้ากินด้าเนาะสวยงามเลยอันนี้เป็นของน้องแฟงนั่นเองนะครับเข้ามาด้านในตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าฝั่งของกินด้านะครับมีม้าด้วยกินด้าเลี้ยงม้าด้วยบอกไหมโอ้ตายแล้วเป็นสาวคาร์บอยนี่ครับส่วนตรงด้านนี้ก็จะเป็นที่นั่งนะครับให้เราได้นั่งได้ด้วยเนาะเป็นชิงช้ากลวยอุ๊บอุ๊บอัพเลยเนาะนี่โคไล่คาถาใส่แล้วมายังพันเตวิสูงวิสูงลาตนาทายาไปแล้วเดินไปแล้วไปนู่นแล้วไม่รู้ไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> เอาเขาจะพาเราเข้าบ้านหรือเปล่าอ๋อเข้ามาในบ้านนะครับในบ้านก็ไม่ได้มีการตกแต่งอะไรหวือหวานะครับก็เป็นเหมือนเดิมเนาะเหมือนของจะไปลงที่ด้านนอกหมดแล้วหรือเปล่าโอ้แต่ห้องนี้มีอันนี้ห้องนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับสวยงามเลิศเลยชั้น2นะครับพี่ไม่ได้ขึ้นไปตรวจเนาะเพราะว่าแบบมันค่อนข้างที่จะสูงไปหน่อยก็เลยไม่ได้ขึ้นไปตรวจหลังนี้ขึ้นมาตรวจหน่อยแล้วกันในหลังนี้มีอะไรบ้างหลังนี้เขาก็มีการตกแต่งชั้น2เป็นเหมือนห้องกินน้ำชงน้ำชานะจ๊ะสวยงามนะเนี่ยเป็นห้องกินน้ำชาด้วยเลิศเนาะเลิศปังปุริเย่มากข้างบนไหนฝั่งนี้สีเขียวเลยอัลฟาบ้า แอลฟานิชคุณนะครับเนี่ยแอลฟานิชคุณ ตกแต่งหน้าสวยงามมากนึกว่าคอนเสิร์ตนะครับอยู่ตรงด้านนี้ที่แล้วเราทำคอนเสิร์ตหรือเปล่าเข้ามานะครับเราก็จะเจอกับนี่เลยนะครับแบบตู้แต่งตัวนะครับแต่งตัวหน้าบ้านนั่นเหรอจ๊ะมันจะไม่โป๊เปลือยเหรอจ๊ะมาแต่งตัวหน้าบ้านเนี่ยเข้ามาด้านในก็คือไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมไม่มีอะไรพิเศษไปกว่าเดิมนั่นเองเนาะแต่ด้านนอกเนี่ยก็คือแบบแต่งตัวด้านนอกเลยคือเก๋มากอันนี้คืออะไรร้องเพลงบอกร้องเพลงนะครับดินแดนแห่งออสเราเนาะเจอกับแอฟานิชคุณนะครับนี่ เฮ้ยมันคือน่ากลัวแท้บางทีเนาะแอฟานิชคุณเนี่ยไปด้านนี้หน่อยด้านนี้อลังการเลยวิเคตนั่นเองนี่ครับสวยงามเลยต้อนรับสู่วิเคตนะครับเป็นดินแดนเลยโอ้โหแบ่งแยกอย่างชัดเจนสวยงามมากฝั่งนี้ก็จะเป็นของกินด้าแล้วฝั่งนี้ก็เป็นของอัลฟาบรานั่นเองนะครับก็เป็นการตกแต่งที่เรียกว่าสวยงามเลยนกหุ่มหลีนะครับไปเตยมากเลย อุ้ยตรงนี้สวยอะตรงนี้ชอบน้องวันเพ็ญชื่อโอ้โหวันพงวันเพ็ญตรงนี้สวยนะพี่ชอบแบบวิธีการใช้ต้นไม้แบบเป็นต้นไม้แบบปลอมสวย ดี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 ไอ้โดนอะไรกินเลยช่วยด้วยโดนอะไรโซฟาโอเคเราดูฝั่งนี้จบกันไปแล้วเราไปดูฝั่งนู้นกันหน่อยละกันฝั่งนี้บ้านหลังที่11ของเรานะครับกับบ้านแม่หมอนั่นเองนะครับเป็นของน้องภูผาโอ้โหไม่ไฟมันเรืองแสงในขนาดนี้เขียวเตอะเลยนะครับ เขียวแบบเขียวกึบเลยนะครับโอ้เข้ามาด้านในนะครับก็มีการประดับประดาข้าวของนะครับวางอย่างสวยงาม แล้วก็มีการตกแต่งเพิ่มเติมเนาะให้รู้สึกว่ามันมีอะไรมากขึ้นนะครับในบ้านหลังนี้เนาะมีการเอาของฮาโลวีนมาใช้ด้วยนะชิเกะนะโคมไฟบ้านหลังนี้ใหญ่มากนะจ๊ะนี่โคมไฟนะ <laughs> โคมไฟใหญ่มากเลยแต่แบบโอ้โหอลังการโคมไฟเลยนะใหญ่โตมโหฬารนะครับส่องบ้านหลังนี้เนาะสว่างยันบ้านหลังที่24นะครับเก๋มาก <laughs> สว่างสวัยไปดูกับบ้านหลังอื่นกันบ้างแล้วกันนะครับกับบ้านฝั่งดีนั่นเองนะครับใครขับรถมาเนี่ยท่องเที่ยวเหรอมาด้านนี้ก็จะเป็นบ้านนะครับแบบมีการตกแต่งการวางดอกไม้นะจ๊ะ อุ้ยของกินเต็มเลยขโมยอย่างนึงนะกันปุ๊บ <laughs> ไม่ดีนะการขโมยเป็นสิ่งไม่ดีนะ เสียงามสวยสวยงามนะส่วนบ้านหลังนี้นี่ครับก็จะเป็นเหมือนอุ้ยเหมือนละครสัตว์เลยด้านนี้นะครับก็จะเป็น home นะครับ สวยงามนะครับบ้านแสนสุขของเราอุ้ยสวยอุ้ยมีการตกแต่งห้องด้วยห้องนอนห้องกินข้าวห้องรองชุดนี่ครับอันนี้ห้องรองชุดอันนี้ก็จะเป็นห้องนอน แล้วก็ตรงด้านนี้นะครับก็จะเป็นห้องกินข้าวอุ้ยสวยงามเลยนี่เขารายละเอียดดีนะชอบด้านบนมีอะไรไหมอ่ะขอขึ้นไปดูด้านบนหน่อยอ๋อกำลังปรับปรุงด้านบนนะครับติดป้ายกำลังปรับปรุงบ้านหลังนี้แบบไม่ได้เวอร์อลังการแบบเวอร์ไปเลยนะแต่แบบที่มีความแบบรายละเอียดที่ดีนะหลังดีชอบแต่หน้าบ้านเนี่ยหน้าบ้านเนี่ยสวยตรงนี้แต่ตรงนี้แบบเลือกสียังอาจจะยังนะตรงนี้นี่ตรงนี้อาจจะยังไม่สวยแต่แบบภาพรวมก็คือดีนะครับสวยงามเลยโอเคเดี๋ยวเรามาประกาศนะครับผู้ที่ได้รางวัลที่1นะครับประจำเซิร์ฟนี้นั่นเองนะครับที่1เนาะก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับให้กับบ้านนะครับที่มีชื่อว่า หลังไหนดีนะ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  เอาเป็นหลังนี้ละกันพี่ชอบตรงนี้ขอแสดงความยินดีกับหลังนี้ด้วยนะครับที่หนึ่งประจำเซิร์ฟนี้นะตรงนี้สวยมากเลยอ่ะพี่ชอบมากสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบนี้ด้วยกันนะครับก็อย่าลืมที่จะกดติดตามนะครับกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมที่จะกดเข้า Discord ใต้ description ให้กันด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรเมนเอาไว้ให้กันได้นะครับงานบวชงานแต่งรถแห่อะไรอย่างงี้ก็สามารถทำได้เลยคอนเสิร์ตนะครับก็ดีเช่นกันนะทำได้เด้อจ้าเลือกมันเลยเด้อ